อ๋อน้ำซุปเนี่ยคือใช้เบสเป็นตัวของซี่โครงเสือยิ้มง่าย
ซี่โครงเสือ
ยิ้มง่าย
ใช่ครับ ยิ้มง่ายครับ
มันคืออะไรวะ
ซี่โครงเสือสองร้อยโลใช้ผักกับเครื่องเทศอีกหนึ่งร้อยห้าสิบโลเพื่อที่จะได้น้ำซุปแค่สามร้อยถ้วย
จริงเหรอ
อ่ะเดี๋ยวลองดูว่าน้ำซุปมันจะเป็นยังไง ที่นี่ก็มีราคาเริ่มต้นนะหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาท
ถ้วยหนึ่งเนี่ย
เนี่ยหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทนี่ ซี่โครง
อย่างนั้นเลยเหรอ
ลองใช้มือดึงให้หน่อยดึงเนี่ยดึงกระดูกก่อนดึงขึ้นเฉยๆอ่ะ
เออ
เป็นไง
ออกเลย
เออ
ไอ้เหี้ย
เออ
อุ้ย นี่เรื่องจริงนะไม่ได้โกหก
เออ อ่าถ้าสายเนื้อนี่เบคอนเนื้อมีเบคอนปกติเจอแต่เบคอนหมูฮะ
คือ ใช่
นี่เบคอนเนื้อ
ถ้วยนี้ขอนะ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
พี่เอามาใหม่ อืม น้ำซุปแม่ง
สุด
สุด
หม้อหนึ่งนะใช้เงินทุนในการทำน้ำซุปอย่างเดียวนะต้นทุนเกือบหกหมื่น ไม่รู้
อืม อร่อยยิบหาย
วันนี้เราอยู่ที่ร้านเฝอโฮโนครับ
ครับ
เป็น เป็น
ร้านใหม่
ร้านใหม่หม่อมถนัดแดกก็เลยพาเพื่อนใหม่มา
เพื่อนใหม่เหรอเราเพื่อนใหม่เหรอ
เพื่อนเก่าเพื่อนเก่า มามาเปิด มาเปิดร้านใหม่
ร้านใหม่ร้านนี้เป็นอะไรพี่
เป็นอาหารแบบ เป็นเฝอเลยเฝอก็คือก๋วยเตี๋ยวเวียดนาม
ไม่มีกลิ่นอายไทยเลยเหรอหรือว่าเราเอามา
เป็นรสรสชาติไทย
รสชาติไทย
อ่าตอนนี้มันอยู่ในห้างไงอยู่ในคริสตัลปาร์คก็เลยต้องทำให้มันดูดูดีขึ้น
ให้มัน
ยกระดับยกระดับ
ยกระดับหน่อย
ใช่
เหมือนหมูหันใช่ไหม
ใช่ใช่
ตอนนี้เรามีอยู่ร้านเฝอนะ
อันเฝอโฮโน
โฮเฝอโฮโน
นี่ก็มีมูนชาโด
ความเป็นมาของเฝอโฮโฮโนทำไมต้องโฮโนโฮโนมันญี่ปุ่นป่าวะเนี่ย
โฮโนมันแบบมันเป็นภาษาญี่ปุ่นก็
เออ
บริษัทใหม่เป็นโฮโนกรุ๊ป
อ๋อ
อ่าก็เลยเดี๋ยวจะมีเฝอโฮโนมีอะไรโฮโนออกมาอีกเยอะแยะเลยไง
ทำไมไม่เอาผมไปหุ้นด้วยวะ
เดี๋ยวสิดูก่อนเย็นๆนี่
เออ
เราก็ทำน้ำยำตามใจอยู่แล้วไงแล้วนี่มูนชาโดนี่ตอนนี้ จองมา
โอเค
คนเยอะแล้วก็
เชฟโจ้
รายการคนละเป๊กด้วยนะครับตอนนี้มาใหม่กำลังทำ
คนละเป๊กคนละเป๊กครับ
คนละเป๊กคือเราทำครัวโชว์ไว้ให้คนที่เข้ามาเนี่ยจะได้เห็นว่า คือการที่มีครัวโชว์มีข้อดีข้อเสีย สกปรกไม่ได้นะ
ใช่
มันต้องเนียบ
เมื่อกี้ถึงเดินเข้าไปถามว่าต้องล้างพื้นทุกวันไหม
ล้าง
นี่ลงทุนครัวไปเยอะมากนะครับ
ใช่ครัวหลายล้าน
เฝอนะเรายังไม่เคยกินเฝอแบบไฮโซเอ้ยจะเรียกว่าไฮโซได้ป่าวะ
พี่พี่เป๊กเคยเคยได้พี่เป๊กเคยกินเฝอที่ที่ที่อเมริกาไหม
เออ เคย
อ่า
มันถ้วยใหญ่ๆน้ำล้น
อ่าอ่าเดี๋ยวเขาดู
ๆเหรอแต่อเมริกานี่ไม่โดนนะ
ว่าเราจะคล้ายเขาไหม อ้าวเดี๋ยวรอของเรา
เพราะว่าเราเรามีความจำว่าก๋วยเตี๋ยวเรือหรือก๋วยเตี๋ยวไทยก๋วยเตี๋ยวเนื้อไทยเนื้อตุ๋นอะไรแบบนี้มันมันฝังเราลงไปใน ส่วนลึกแล้ว
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อกับเฝอไม่เหมือนกันนะ
ไหนพี่อธิบายดิเพราะอะไร
ต่างต่างที่น้ำซุปน้ำซุปมันจะ
การเคี่ยวอย่างเงี้ยเหรอ
ล้ำลึกกว่าล้ำลึกกว่า
น้ำซุปนี่คือสูตรของ
นี่ไงพาไปอยู่เวียดนามมาเดือนหนึ่ง ไปได้สูตรน้ำซุปมาเลย
น้ำซุปเนี่ยคือเวียดนามแท้ๆหรือว่าผสมไทยด้วย
คือจริงๆ base ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวียดนามแท้ๆเลยครับ
แต่เรามาปรับนิดนึง
นิดเดียวครับนิดเดียวจริงๆเครื่องเทศเป็นของเวียดนามเลยครับอาจจะมีแค่ในส่วนของตัวของความเค็มที่เพิ่มขึ้นมานิดนึง
อืม
นะครับที่มันจะถูกปากคนไทยมากกว่า
อืม นี่ต้องบอกตรงนะว่า ไม่เคยกินมาก่อนนะไม่ได้ตอหลดตอแหลนะไม่เคยชิมเลยเฝอนี่ไม่ใช่มีแต่เนื้อนะ
ใช่ใช่ เฝอจริงๆเลยนะถ้าของเวียดนามจริงอ่ะเขาเน้นเนื้อ
อืม
แล้วก็มีไก่มาหมูไม่มีนะแต่เรามีก๋วยจั๊บก๋วยจั๊บหมู
หมูไม่มี ทำให้มีหมูด้วย
ก๋วยจั๊บยวนมีแล้วก็มีซีฟู้ดด้วย
คือเวียดนามมีแต่เนื้ออย่างเดียว
เนื้ออย่างเดียวกับไก่แค่นั้นถ้าเป็นเฝอ
ลูกชิ้นมีไหม
ถ้าเป็นที่ฮานอยไม่มี
อเมริกามีนะ
เออแต่ถ้าเป็นไส้ง่อนมี มันก็มีเฝอมันมี
อืม
culture มันวัฒนธรรมมันต่างกันเยอะแยะมากมายอ้าวนี่ดู
โอ้โห เฮ้ยเอ้ย
นี่เฝอโฮโนจักรพรรดิ <laughs> เหมือนอเมริกาไหม
ไม่เหมือนพี่
<laughs> อันนี้ยิ่งกว่า
เฮ้ย
อันนี้ก็จะมี bone marrow
แล้วมีมีมันอยู่ในนี้ไหม
มี อันนี้เป็นมันที่ไม่ใช่มันแค่ bone marrow ด้วยนะ เป็นมันที่ทำสูตรขึ้นมาใหม่เดี๋ยวให้ดูด
ดูดเลยเหรอ
ดูดเลย
เหมือนดูดนมอย่างเงี้ย
เฮ้ยไม่ใช่ อ่าอันนี้เป็นเฝอโฮโนอันนี้เป็นเป็นชามที่เดี๋ยวนี้เขาเรียกต้องทันสมัยหน่อยเขาเรียก Instagrammable เมนู Instagrammable
อืมเอาไปลง
ก็คือลงอินสตาแกรมได้เป็นเมนูที่ที่ร้านเนี่ยมีเยอะมากเมนูอย่างเงี้ย
นี่ล็อบสเตอร์ทั้งตัวเลยป่ะเชฟโจ้
ทั้งตัวครับ
ใช่ครับ
คำอธิบายน้ำซุปหน่อยดิ
อ๋อน้ำซุปเนี่ยคือใช้ base เป็นตัวของซี่โครงเสือยิ้มง่าย
ซี่โครงเสือ
ยิ้มง่าย
ใช่ครับ ยิ้มง่ายครับ
มันคืออะไรวะ
ก็มันร้องไห้แหละแต่เราไม่อยากร้องไงเราก็เลยบอกว่าเป็นยิ้มง่ายไป
ใช่ครับ
คืองัวนั่นแหละแต่ว่าส่วน
อ๋อเอาเอาซี่โครงเสือมาเอางัว
ทำน้ำซุป สองร้อยโล เพื่อทำน้ำซุปหนึ่งหม้อ
อืม นี่มาจากครัวกลางไหมซุปเนี่ย
ใช่ใช่ใช่อุ้ยเคี่ยวยี่สิบสี่ชั่วโมง
อืม
ใช้ผักกับเครื่องเทศอีกร้อยห้าสิบโลเพื่อที่จะได้น้ำซุปแค่สามร้อยถ้วย
จริงเหรอ
อ่ะเดี๋ยวลองดูว่าน้ำซุป มันจะเป็นยังไง
ไม่มีน้ำตกใช่ไหม
ไม่มี
เฟอเนี่ย
ไม่มีครับ
เฝอไม่มีน้ำตกไม่มีไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
อ๋อ
ต้องแยกให้ออกก่อน
ต้องแยกใช่ไหมคนเราจะมากินต้องแยก
คนไทยบางทีจะ สังเกตดูดีๆว่า น้ำซุปมันอ่ะจะไม่มีมันลอยไขมันจะไม่ลอย
เรากินเฝอเนี่ยเราต้องเปลี่ยน concept
ใช่ใช่ใช่
เขาเรียกว่าอะไรนะเปลี่ยน mindset ของชีวิตก่อน
มันมันมันต้องไม่ตมันต้องไม่ไม่ไปปรุงพริกไม่ไปใส่น้ำตาลไม่ไปใส่ อะไรอย่างเงี้ย
นี่เนี่ยจะขอถามว่าจะมีพริกป่นไหมยังไม่ได้เลยใช่ไหม
ไม่มีมันจะมีอย่างอื่นไงเดี๋ยวอธิบายที่โต๊ะดีกว่า
อ๋อ โอเคโอเค
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวไปเสิร์ฟไปเสิร์ฟไปไปนั่งโต๊ะกินกันดีกว่ามาเลย เดี๋ยวเรามาลองเดี๋ยวนี่
จักรพรรดิ
เออจักรพรรดิแต่ว่าก่อนอื่นไปไปแอปก่อนไหม
เอ๊ะ ชื่อพี่นี่แม่งแปลกว่ะ
อะไรอ่ะ
เฝอโฮโน
อืม
ไอโฮโนนี่ก็ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
จักรพรรดิก็จีน
จีน
นั่นอะไรเวียดนามวันเนี้ย
เฝอไง
อ๋อ <laughs> คือตั้งกวนตีนตัวเองหรือว่าอะไร
ไม่ก็มันก็เป็นสิ่งที่
คำว่าจักรพรรดิของเวียดนามคืออะไรเคยรู้ไหม
ไม่รู้อ่ะ ไม่รู้อ่ะ
เออ
รู้ไหม
ไม่รู้
อ้าวโถ่เอ้ยเอานี่กินนี่ก่อนเนี่ยนี่ก้ามปูทอง
อันนี้เวียดนามไหม
ไม่ใช่เวียดนามอ่ะคิดเองนี่มันออกจีนๆหน่อย
จิ้มเลยไหม
นี่นี่ยิ้มนี่หน่อยวันนี้ชวนมากินข้าวอย่างเดียว
เชฟกับเชฟเดี๋ยวลองดูดิว่าจะทายออกไว้ว่าข้างในมีอะไรบ้าง
เออ
ผงกะหรี่
อืม
มีไหม
มีน้ำเต๊ะอ่ะ
อ๋อ
มีซอสสเต๊ะ
เนื้อปู
นี่เนื้อกุ้ง
อืมอร่อย
อืมมาแล้ว
อืออันนี้ส่วนไหนเนี่ย
เนื้อ
ซี่โครงเสือ
ซี่โครงเสือ
เสือยิ้มได้
จริงๆก็คือเสือร้องไห้อ่ะ บอกเขาที่เราไม่
แต่ไม่อยากไปซ้ำมัน
เออไม่อยากร้องอ่ะไม่อยากยิ้มเลยกินอาหารอร่อยมันต้องมันต้องยิ้ม
อืม
อยากให้พี่เป๊กลองน้ำซุปก่อน ที่เราทุ่มเทในการทำอ่ะ
ทุ่มเทในการทำเลยใช่ไหม
ใช่เพราะว่าใช้สัดส่วนของเนื้อซี่โครงเยอะมากแล้วก็ผักเครื่องเทศเยอะมาก
กว่าจะต้มออกมาที
ใช่หม้อห้าร้อยลิตรอ่ะไว้ได้ มันได้น้ำซุปแค่สามร้อยถ้วยเอง
ทำไมไม่มีมันเลย
นี่แหละข้อแตกต่างระหว่างก๋วยเตี๋ยวเนื้อกับเฝอ
ไปกรองออกหรือว่าอะไร
เปล่าครับมันมันเป็นเหตุผลที่ทำไมเราต้องใช้ส่วนนี้เท่านั้นไง เพราะที่ไอ้ที่พวกมีมันเนี่ยมันจะใส่ใส่พวกเครื่องใน
สดได้ไหม
ใส่พวกหนังแต่เราไม่ใช่เราใช้ส่วนดีที่สุด
อืม
เป็นไง
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เป็นไง น้ำซุปแล้วก็ความหวานนี่มาจากน้ำผักกับสมุนไพรนะ
อืม ไม่รู้พูดไง ไม่ได้ชมนะ
เออ
นี่ไม่ได้ แกล้งชมนะ เฝอมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
ใช่ มัน
แล้วเราจะปรุงอะไรได้เนี่ย
แล้วทำไม คือการปรุงเนี่ยของเฝอเนี่ยเขาใช้ฮอยซินซอส กับ
ถ้าคนถ้าคนชอบกินเผ็ดอ่ะ
ซอสพริกซอสพริกก็เป็นพริกนี่ฮะพริกพริกกะเหรี่ยงเผา
อร่อย
มันจะหอมหน่อยที่นี่ก็มีราคาเริ่มต้นนะร้อยหกสิบเก้าบาท
ถ้วยหนึ่งเนี่ย
เนี่ยร้อยหกสิบเก้าบาท
เป็นใช้ใช้เนื้ออะไรพี่
ใช้เนื้อใบพายกับเนื้อน่องลาย
อืม
ถ้าสายเนื้อนี่ต้องนี่ ซี่โครง
อย่างนั้นเลยเหรอ
ลองใช้มือดึงให้หน่อยดึงเนี่ยดึงกระดูกก่อนดึงขึ้นเฉยๆเนี่ยเป็นไง
เออ ออกเลย
เออ
อือหือ
เนี่ย เนี่ย
ไอ้เหี้ยอุ้ย
เออ
นี่เรื่องจริงนะ
เออ
ไม่ได้โกหก
คืออันนี้เราเราไปทำเนี่ยอย่างเงี้ย ถ้วยหนึ่งคิดว่าเท่าไหร่
ห้าร้อยกว่า
ใช่
เท่าไหร่ห้าร้อยอะไร
ห้าร้อยเก้าเก้า แต่แต่เนื้อนี่จริงๆถ้าเป็นเนื้อสดกิโลหนึ่งนะอ่าถ้าสายเนื้อนี่เบคอนเนื้อมีเบคอน
คือ
ปกติเจอแต่เบคอนหมูฮะ
ใช่
นี่เบคอนเนื้อ
โอ้โห ซุปนี่แม่งได้เลย
<laughs>
พี่รู้ไหมผมกินเฝอเนี่ยอยู่เมืองไทยไม่เคยกินนะ
อืม
ต่อให้มีร้านอะไรก็ไม่เคยกินแต่อยู่อเมริกาต้องกิน
อืม เพราะว่ามันดังทั่วทั่วโลกจริงเฝอเนี่ย
ไม่ใช่ คือเราพยายามจะกินก๋วยเตี๋ยวเรืออยากจะกินก๋วยเตี๋ยวเหมือนอาหารไทยอ่ะ
อ่า อ่า
ก็ต้องเฝอน้ำใกล้เคียงสุด
อืม
แต่ก็จะมาแบบ เราแบบ ไม่ไม่ไม่ใช่เราอยู่ดีอ่ะ
เออ
เราก็จะจำภาพเนื้อตุ๋นก๋วยเตี๋ยวเรืออะไรเงี้ย
เออ อ่าอ่าอ่า
อันนี้มันจะเป็นอีกแบบนึงเลยนะ
ชิ้นหนึ่งนี่แม่งแบบ
คือพี่เสกทำที่อะไรนี่ก็ต้องแม่งอย่างเงี้ยเหมือนหมูหันน่ะ
เออก็ต้องอยากทำให้มันดีไงให้มันมีคุณภาพไป ไอ้ซี่โครงเสือนี่แม่งต้องกินมัน
นี่สายเนื้ออยู่แล้วนะ
ใช่เราชอบ
หืม
อืมกินกับน้ำซุปนี่ love
เหมือนแดกสเต็กอยู่อ่ะ
อืมลองลูกชิ้นไหมเมื่อกี้เห็นถามถึงลูกชิ้น
อืม ถ้วยนี้ขอนะ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
พี่เอาใหม่ อืม
น้ำซุปมันลึกล้ำมากแต่บางทีเวลาไปใส่เส้นไปใส่ผักเนี่ยมันจะเจือจางกว่านี้หน่อยใช่แต่ถ้าจะซดอยากซดซุปซุปแบบ
กลิ่นเปลี่ยน แยกงอกได้ไหมแยกถั่วงอกนะ
ไม่ไม่อันนี้มีมีขายแยกอยู่แล้ว
ไม่ถั่วงอกอ่ะ
ขอได้แยกได้บอกน้องๆได้ลองเบคอน beef ไหม
สุดตีน
เบคอน beef เคยกินไหม
ไม่เคย
เนื้อเบคอนลองลอง
เบคอนบีฟ
ใช่
มันมีมาก่อนในโลกนี้ไหม
มันก็มีแหละแต่ว่าน้อยคนที่จะทำ
ซุปเดียวกันใช่ไหม
ซุปเดียวกันครับแต่ว่ากลิ่นจะหอมกว่านะเพราะมันมีความเป็น
คือมันเหมือน
smoke ขึ้นมา
อันนี้กระดูกเนื้อ
อ่ากระดูกเสือ
จะยิ้มได้แล้ว
เสือยิ้มได้
เอาพลพลมาไหมวันหลังเนี่ย
ไม่ไม่ต้องไม่ต้อง
เฮ้ยนี่เส้นมาม่านี่ว่ะ
ใช่ใช่ก็มีให้เลือกไงมีเลือกเส้นมีเลือกเส้นเฝอเส้นมาม่าเป็นเกาเหลาเลือกได้หมด
อ๋อ เน้นอะไร
จริงๆเฝอมันก็แล้วแต่คนชอบอ่ะ
อืม
เนื้อ
กลิ่นเนื้อชัดเจนมากเลย
นะ ต้องลองลูกชิ้นหน่อยลูกชิ้นก็ทำเอง
อืม
ผมก็ชอบอันนี้ จริงๆไม่ไม่ไม่มีอะไรชวนเพื่อนมากินข้าว
อืม
แค่นั้นเองแล้วก็
อืมอร่อย
ให้ให้ เอฟ ซี ได้ดูด้วย
แม่งชมมากไปเดี๋ยวก็หาว่าเราไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไร อร่อยก็ต้องบอกอร่อยไม่อร่อยก็เขาก็ไม่พูด
น้อง ในขอพริกไอ้
พริกผัดมาหน่อย
หืมลูกชิ้นอร่อยว่ะทำเองเหรอลูกชิ้น
ใช่เฮปโซ่เฮปโซ่
ไม่ได้ไปซื้อโอด้งโอเด้งมา
ไม่มีไม่มี
ให้ลูกชิ้นได้เลยสายเนื้อต้องมา
เบคอนนี่แม่ง
แล้วจักรพรรดิมันต่างเหมือนกันไหมพี่แต่มี
ก็
lobster
มีมันคือมันมีทุกอย่างในท็อปปิ้งอ่ะมีหอยเป๋าฮื้อ มีหอย
เป๋าฮื้อด้วยเหรอ
มีเป๋าฮื้อด้วยมีหมึกมีก้ามปูนี่คือมันมีทุกอย่างอ่ะ
เนื้อขอเป๋าฮื้อหน่อย
เป๋าฮื้อใช่ไหม มีโอตาเตะ เห็นไหม
เอานี้อันนี้
นี่ นี่เป่าฮื้อ นี่
ขอบคุณครับ น้ำซุปแม่ง
สุด
สุด
ก็ถึงบอกว่าทุ่มเทการทำน้ำซุป เยอะมากหม้อหนึ่งนะใช้เงินทุนในการทำน้ำซุปอย่างเดียวนะต้นทุนเกือบหกหมื่น ไม่ฮือก็เนื้อสองร้อยโลผักอีก
แล้วใช้ได้กี่
สามร้อยถ้วย
คำนวณ
สามร้อยถ้วย
สามร้อยถ้วยหารหกหมื่นได้ไหนวะ
อืม นี่แล้วดูเนี่ยแต่ละอย่าง
อือหือ
มันก็เลยเอาเอาไอ้พวกส่วนเนี้ยเอามาขายด้วยเพราะว่า ทุ่มเทกับการทำซุปไง อืมนั่งดี
ดีไหม
ดี
โคตรดี
เดี๋ยวยังไม่จบนะเดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์อีกนะ
จริงเหรอ
เอออันนี้คนที่แบบชอบเดือดเดือด
อืมไอ้หม้อหิน
ใช่ Hot Stone Bowl นู่นมาละ ดู
เฮ้ย
ดูพนักงานด้วยยังไง
อันยองอาเซโย
เออนั่นมันเกาหลี
อ๋อ
พี่เป๊กเคยกิน bone marrow ปกติเวลาไปกินที่อเมริกา bone marrow มันจะมีแต่ไขกระดูกเยอะใช่ไหม
ไม่เคยกิน
ไม่เคยกินอ่ะไม่ชอบอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ชอบไม่เคยกิน
มันมันเลี่ยนใช่ไหม
มัน
รู้สึกว่ามันจะเลี่ยนใช่ไหม
ใช่มันไม่ไม่มัน
เนี่ยอ่ะลองกินของผมนะไม่หลอกกันไม่หลอกกันอ่ะลองดูดให้หน่อย
ดูดเลยเหรอ
ดูดเลย
จริงเหรอพี่
จริงก็ทำไว้ให้ดูด
อืม
<laughs>
นี่เราใส่น้ำซุปมาด้วยใช่ไหม
ใส่ผสมปรุงใหม่เลยมันนี่มันนี่
อืม อืมอันนี้ดีกว่าว่ะ
อ๋อเห็นไหมไปนู่นอีกแล้ว
อืม
ดีไหม
ดีมาก เฮ้ยแต่ซุปสุดตีนไอ้นี่สุดตีนอ่ะ
นะ
อืม
อืม รอบซุป
ชอบชอบจริง
เดี๋ยวลองอันนู้น
อร่อยจริงๆ
เดี๋ยวลองอันนู้นหน่อย
แต่ว่าพี่ถ้าเกิดว่าผมอยากจะใส่พริกป่นอย่างนี้ไม่ได้ใช่ไหม
มันก็ได้แล้วแต่คนชอบแล้วกันแต่เราก็มีให้นะเผื่อลูกค้า
มีไหมมีไหม
มีเผื่อลูกค้าแบบอยาก กินแบบสไตล์ไทยอะไรเงี้ย
โอ้โหมันจะโคตรอร่อยเลยเนี่ย
คือเบสมันดีไงนะน้ำซุปมันมันใส มันมันไม่ลอยทิ้งไว้นานก็ไม่เป็นไข
มันไม่ลอย มันเป็นเพราะอะไรมันไม่ลอยนี่งง
ก็มันอยู่ที่การ เรา
ทั้งที่เนื้อก็มีมัน
ไม่แต่ว่ามันมันไม่ได้เยอะแบบ ไอ้นี่มากไง
โอ้โห
นี่ก็อย่างนี้เลย อย่างเงี้ยเดือดเดือด อันนี้ก็จะเหมือนเหมือนชาบูชาบูหน่อย อ่าข้างในก็จะมีพวกมีหนังมีหางงัว มีลูกชิ้นมีกระดูกเสือมีพวกเครื่องเปื่อยแล้วก็เครื่องสดก็มาลวกกินเอา
อืม อร่อยยิบหาย พี่ลองดิ
หืม
อร่อยที่ไหนเลย แล้ว
นี่ใช้ใช้เวลาสามเดือนในการ จัดการทุกอย่าง
คิดใช่ไหม
ก็ทีแรกจะเปิดเป็นร้านอาหารจีน
ใช่ก็ที่เราคุยกัน
แต่คราวนี้เออแต่คราวนี้ห้างเขาบอกว่ามันมีร้านอาหารจีนอยู่แล้วเขาก็เลยบอกว่าให้เปลี่ยนเป็นอย่างอื่น
อืม
ก็มีเวลาสามเดือนในการจัดการทุกอย่าง
ต้องยอมรับว่า
ดี
เวลาที่ คิดอะไรแล้วคิดสุดสุดสุดโต่งเงี้ยแม่งแม่งดี
ใช่ เหมือนกันเหมือนกัน เราเราต้องการคุณภาพอ่ะมันก็ต้องเหมือนกันไปมูลมูลชาโดนี่ก็คุณภาพคับแก้ว
เข้าใจได้เลย
แล้วไปอยู่ในคฤหาสน์อย่างนั้นเนี่ยโอ้โห จองคิวข้ามปียัง
ยังพี่ยัง แต่อยากให้มันลองมากเลยนะที่เนี่ยนี่ผมเปลี่ยนความคิดแล้วนะ
เออ
รู้แล้วว่าเฝอคืออะไร
อ่าเฝอมันไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อแบบไทยมันคนละสไตล์
อืม
เฝอเนี่ย
อืม
คนเวียดนามเขาบอกว่าการกินเฝอเหมือนการจิบชาแก้กระหาย ดีต่อสุขภาพกายสุขภาพใจเพราะเขาจะปรุงน้อยเพราะว่าทุกอย่างมันต้องจบที่น้ำซุปเขาจะไม่มาใส่น้ำตาลไม่มาใส่พริกป่นไม่มาใส่อะไรพวกนี้
เขาเหนือกว่าเราเปล่าวะเนี่ย
มันมันแล้วแต่นะแล้วเขาก็จะมีพวกผักเผือกอะไรแกล้ม
หรือของเรามันเป็นความเคยชิน
เคยชินไม่คนไทยกินรสจัดไง
อืม
แต่คนเวียดนามจริงๆก็ไม่ใช่รสนี้นะ
เคย ถามตรงๆเคยเอาอันนี้ไปใส่น้ำตกไหมใส่เลือด
ยังไม่เคย
แม่งคงอร่อยมากนะ
เหรอ
อืม
น้ำซุปเนี่ยนะ
ใช่
เออน่าลอง อันนี้หอยสามงอน
อ่ะ เอา
งอนภาษาเวียดนามแปลว่าอร่อย
อ๋อนี่ก็เกี่ยวกับเมียเปล่า
เออ ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวโอ้ย
เมียงอนอยู่ตั้งตั้งสาม สามเมียงอนสามอะไรนะ
สามงอนหอยสามงอน
อ๋อ อ๋อมีสามหอย
สามหอย ก็เลยสามงอนไงงอนภาษาเวียดนามแปลว่าอร่อย
หอยหอยอาหารทะเลนะไม่ใช่หอย
อืมไม่ไม่ใช่ไม่ใช่หอย
เออหอยงั้นนะเมียงอนนี่สามงอนแล้ว วันนี้เรียกหอยอะไรพี่
หอยไม้ไผ่ กินเลยนะไม่ต้องไม่ต้องไปใส่น้ำนะ
โอเคโอเค
กินเลย เป็นซีฟู้ดใส่เวียดนาม
มันจะจีนก็ไม่จีนเอ้ยนี่มันจีนเปล่า
เออ
ฮ่องกงนี่มีตลอดนะ
ก็มีเวียดนามก็มีเวียดนามนี่เมืองแห่งหอยเลย หอยดีด้วย
เข้าเรื่องอีกแล้ว
มันไม่
ถึงว่าที่นี่มีทั้งดูทั้งหอย
เออ
นี่ให้ดูนี่
เออ โบนมาโร่
กวนเปล่าวะ
ไม่อ้วนหรอก
อือหือ
อืม
อืม เลิฟมากน้ำซุปเนี่ย
ดีไหม
โคตรดี
บางคนมาก็บอกว่าอยากกินหมูแล้วก็เพิ่มก๋วยจั๊บยวนเข้าไป
ดูกัญชาไหมตอนตอนตอนคิดเนี่ย
ไม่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 
นะ
ไม่มี ไม่ชอบไม่ชอบ
เอ๊ะไม่แน่ว่ะ
ไม่ชอบ
หรือว่าอย่างอื่น มันถึงคิดออกมาได้แบบเนี้ย คนเราอยู่เฉยๆมันคิดไม่ได้นะเว้ย
จินตนาการเนี่ย
เออ นี่มันต้องดูกัญชาแล้วคิดเนี่ย
เป็นเวียดนามจริงเราเราคิดไปเกินเวียดนามนะแต่ว่า
ร้อยหกเก้าฮะ
ไม่ใช่ร้อยหกเก้านี้ไอ้นี่สามร้อยห้าสิบ
ไม่ใช่ไอ้เมื่อกี้เนี่ย
ร้อยหกเก้าอันนี้สามร้อยห้าเก้า ชุดหม้อหินอะ
เยอะยังไม่ถามอันนี้อันนี้แม่งต้องแพงผมเดาไหมผมเดาไหม
อันนี้แน่นอนอ่ะ
สองพันเจ็ด
สองพันห้า
เออ
เออแต่แม่งต้องกินสี่คนนะ
อืมมีนี่เส้นอะไร
สี่คนห้าคนน่ะ
หรือเลือกเส้นได้
เลือกเส้นได้ เหมือนกัน เส้นเฝอก็ได้เส้นมาม่าก็ได้เกาเหลาก็ได้
แล้วนอกจากนี้มีอะไรอีกเยอะไหมเมนู
ก็มีทั้งเฝอไก่เออตรงนี้ก่อนยำไก่ไส้ง่อน นี่ตั้งแต่เป็นพิธีกร รายการคนละเป๊กนี่พูดเก่งขึ้นเยอะนะ
ฮะ
นะตั้งแต่มีรายการตัวเองนี่พูดเก่งขึ้นเยอะนะ
มันพอน้ำแกควยมั้ง ในการตัวเองไม่รู้จะรอดหรือเปล่าเลยฝากแชร์ด้วยนะ
เฮ้ยรอดดิแชร์ดิเอาให้ดูรสชาติดูรสชาติ คือต้องบอกว่าที่ชวนพี่เป๊กมาไม่ใช่อะไรเขาเป็นเจ้าของร้านอาหารนะ
อืม
คนทำอาหารด้วยกันจะเข้าใจว่าสิ่งที่เราคิดที่เราทำเนี่ยมันจะไปทางไหนอะไรไงเขาจะรู้ต้นทุนรู้คอสอะไรเงี้ย
อย่างเมื่อกี้เดาอะ
คนรักคนรักอาหารจะเป็นอย่างเงี้ย
เมื่อกี้ไม่ได้สาสาบานได้ว่าไม่ได้เตรียมกันมาเรื่องราคานะ
ใช่ ใช่
นอกจากจานเปล่าได้ปะจะให้พี่เสกว่าไหนนี่กินเพราะมันเพราะมัน
อ๋อ
สมเหตุสมผลกันเรื่องราคาเราเรารู้ว่า
ใช่
lobster เท่าไหร่
ใช่
rib เท่าไหร่ใช่ไหม
ใช่
ตีราคาได้เป่าฮื้อด้วย
อืมมีเป๋าฮื้อมีโอ้แม่งสารพัดเลยแต่ถ้าใครกินธรรมดาก็ร้อยกว่าบาทก็มีมีตั้งหลายหลายเมนู มันเด่นตรงที่น้ำซุปนี่แหละ แล้วก็อยากกินอะไรก็กินเอามีแบบ add-on ด้วยนะ
เช่น
ปิ้งท็อปปิ้ง ก็ไอตัวนี้ก็มีนะท็อปปิ้งแต่เนี้ยถ้าท็อปปิ้งนะเหลือกระดูกซี่เดียวนะขายสองร้อยกว่าบาทเองนี่เดี๋ยวเราออกมาดูชิ้นนี้เลยดีกว่าว่าชิ้นหนึ่งแม่งใหญ่แค่ไหนดูดิ
ไอ้เหี้ย
ดูดิ
แม่งสเต็ก
ก็สเต็กดีๆนี่เองเพราะมันเป็นส่วน
สเต็กดีๆเลยอ่ะ
brisket ไงเวลาเขาไปทำเนื้อ smoke อ่ะต้องใช้ส่วนเนี้ย นี่เขาขายกันสองพันสามพันต่อโลอ่ะ
อ๋อ
นี่แหละส่วนนี้เลย
โอ้
อิ่มไหม
ยังไม่ทันไรเลยอิ่มแล้วแต่ อ๋อหอยไปไหนแล้วเนี่ย
เอาอยู่นู่นอยู่นู่น
อืม
กินหอยเหรอชอบอ่ะดิ
ชอบเลย
ชอบ ไม่เบื่ออีกเหรอ
หืม
หอยอะไร
เคยมา เหลือหล่น
อ๋ออ๋อเพิ่งเคยมาครั้งแรกเออลืมไปเพิ่งชวนมาวันแรก อยู่ใกล้บ้านด้วย
พี่ไม่เบื่อหอย
ไม่เบื่อเบื่อได้ไง เบื่อก็อด
เมียด่าอยู่ไหนต้อยอยู่ไหนวะเนี่ย
ไม่อยู่ไม่อยู่
อ๋อ แม่ง เรื่องยังไม่เสร็จเลย หาเรื่องอีกแล้ว ไอ้เชี่ยแม่งอร่อยจริงซุปเนี่ย คิดนานไหมเชฟโจ้คิดหรือพี่คิดเนี่ย
คิดด้วยกัน คือเราไปเราไปที่เวียดนามแล้วเราก็ไปดู culture เขาวัฒนธรรมเขาอะไรเขาแต่เขาเขาก็ไม่ได้ ใช้ทุ่มเทการทำซุปเท่าเรานะเพราะเราต้องการรสชาติที่มันเข้มข้นกว่าเขา
จริงๆแล้วอ่ะ
บางที่เขาใส่กลิ่นด้วยเขาไม่ได้ใส่เนื้อจริง
ถ้าจะให้ลึกซึ้ง กับซุปหรือว่าอะไรจริงๆอ่ะ ต้องหาเมียเป็นเวียดนามด้วย
เฮ้ย หาให้หน่อยดิ
หืม
หืม
เอาไหม
เอาดิเฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวมันถ่ายอยู่
เอาเลย
ยังไม่คัดใจเย็นดิ
อันนี้ให้ตัดทิ้งหรือว่าตัดออก
ไม่ต้องตัดทิ้ง ไอ้เหี้ยมันได้ลึกซึ้งมันต้องแบบ
อ๋อเล่น เฮ้ย
มีเมียเป็นเวียดนามด้วยมันจะได้รู้ว่า
โอ้ย เอาแล้วแล้วเดี๋ยวถ้าทำร้านร้านข้าวปลาไหลก็ต้องมีเมียญี่ปุ่นอีกเลย
ซุป ใช่ เราต้องศึกษาให้ลึกซึ้ง
เฮ้ย เฮ้ยเรียนรู้ culture เขานะ
ใช่เราต้องบอกเมียเราว่า
วัฒนธรรม
ถ้าจะให้ร้านเราขายดีๆมันต้อง
อืมก็เอา
มีกลิ่นอายมาจากของจริง
อ๋อ ไปดีกว่าไปเป็นไงบ้างโดยรวม
โอเคมากโกเป๊กรับประกันเลย
อืม
เฮ้ยไม่พูดเรื่องจริงไม่ได้อวยเพื่อนไม่ได้อะไรนะคือ
เออ เออไม่จำเป็นต้องอวยมันต้องมาแนะนำกัน
เนื้อกับน้ำซุปนี่สุดตีน
อืม
lobster ยังไม่ได้ลองเดี๋ยวลองทีหลัง
ไม่ต้องไปลองหรอก ล็อบสเตอร์เนื้อดีกว่า
หอยนี่ต้องสั่ง
เออหอยสามงวง
หอยนี่ก็อันนี้ก็สุดเหมือนกัน
อืม
ฝากร้าน Phở Hono หน่อย
โฮโน
อืม
นี่ไง
อยู่ตรงไหน
ฝากให้แล้ว <laughs> คิดตันปาครับตรงติดเขาเรียกอะไรน้ำพุ
จะบอกว่าติดกับร้านอะไร
ร้านทองสมิธ
อืม
กับเอ่ออยู่ระหว่างทองสมิธกับ ให้พูดเขาว่าเปล่าวะ หลบแม่สีเรือนก็โฆษณาให้นะ เอส แอนด์ พี โซน Starbucks อะไรเนี่ยอยู่โซนเนี้ยชั้นหนึ่ง อืมคิดตันปาเขาก็มีของกินหลายแบบว่าเบื่อก็ไปกินร้านนู้นไปร้านนี้เบี่ยงแบ่งกันไหม
ว่า เยอะ ร้านยูร้านเนื้อย่างผมก็อยู่ข้างบนชั้นสอง
เออใช่ร้านพี่เป๊กก็อยู่ข้างบนร้านอยู่ชั้นสองอยู่ตึกเดียวกันโซนอาคารดี
มาเลยนะเฝอโมโน
อืม โฮโน
อ๋อ
เฮ้ยเปลี่ยนชื่อร้านแล้วเว้ยอ่ะไปสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คงต้องไปกินยาทำไมรักเธอเธอมีออร่าตั้งแต่แรกเจอยิ่งรู้จักยิ่งรักไม่ได้พูดเวอร์พี่ก็ไม่ได้เบลอเบลอพี่ก็ไม่ได้เพ้อเพ้อต้องกินยาทำไมรักเธอยอมเธอเลยจ้าตกหลุมรักเธอยิ่งสนิทยิ่งใช่มันช่างเลิศเลอพี่ก็มีแต่เธอเธอไม่มีใครแน่นอนโอ้